ย่อย่อย่อ
Nice.
Nice. Yeah. Thank bro.
ได้เวลาที่พี่โอมต้องไปถึงแม้ยังรักแค่อยากให้หนูได้อยู่กับคนที่หนูนั้นควรจะรักมันได้เวลาที่พี่โอมต้องไปก่อนครั้งสุดท้ายและทิ้งไปไว้คนเดียวถึงแม้ว่าพี่จะต้องนั่งร้องไห้ เพราะแบบ
เห็นมันนี่มันอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่วิธี
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฆ่าคนโดยไม่ต้องใช้ปืนนะทุกคน
ใช่ ถ้าแบบนี้ยศตำรวจของนิวซี ไหนนะ
แต่ว่า
ไหน
ผมว่าบางการสุดเลย
ผมเจอยศตำรวจแล้ว ยศเอ้ยตำรวจเฮ้ยไอ้นะไอ้ยศเมื่อกี้อะไอ้ตำรวจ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  ไอ้วันลงเล่นแล้วไอ้ตำรวจ
แต่ว่ามันยิงแต่ว่ามันยิง
ตำรวจ ลบสี่เสียท่าแต่ว่ายศนะ
ไอ้เนี่ยมันยิงผมแล้วดูชื่อแล้ว
ไหนได้ไหน ตำรวจอยู่ไหนวะ
แต่ไว้กันกินจะไว้กันกิน
มันไม่ถามไปเลยอะ
ผมวิ่งตาม
ไม่ใช่แต่ว่าแล้วด้วย
นี่อยู่นี่
จะยิงผมจะยิง
ว้าวว้าว
ยิงแต่เหรอ ทำไมไม่ยิงอ่ะ
มันไม่ ตามเป็นกระบวนเลยสัตว์
คุ้มกันมันแต่ว่า
กูการต่อยมันเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
คุ้มกันวัด ผมเรียกอะไรวัดก่อน
เพิ่มเลือดได้มาเลย เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด ต่อยต่อยโอ๊ย
แต่วันนี้ตายดิ อยู่กับเพื่อนมาในเหี้ยตัวนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วต่อย ไม่ได้ไม่ได้
มันยิงผมไปแล้วแต่วันเมื่อกี้ ไอ้โนหนึ่งอะไรอย่าง
ไป โอ้ยมันยิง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 ไม่สนใจเลย
แต่ว่า
ตำรวจเราหมัดต่อย แต่ว่าภารกิจวันนี้เรา ฆ่าคนด้วยหมัดนะ เฮ้ยเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอ
ได้ เดี๋ยวผมตามไป
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วมันจะยิงเหรอ
มันไม่ยิง
มันไม่ แต่ว่ามันจะนี่มันจะ
มันดื้อ อยู่ไหนอยู่ไหนมันมาแล้วมาแล้ว เราด้วยด้วย
มันยิงผมแล้วมันยิงผมแล้ว
ไอ้มันยิงให้มันยิงแบบตกต่อยเราวิ่งหนีอะ สู้กันใจปืนอย่าไปถอยอย่าไปถอย
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวผมจะปั๊มยาดิผมจะแล้วตาย ฆ่าคนตาย กูต่อยจะตายเลยกูบอกเลย เฮ้ย หาเพื่อนเลิฟแล้วก่อน
น่าเพื่อนเริ่มยิงผมอ่ะ
นี่เพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟเพื่อนเลิฟ
แต่แม่งใหญ่ยิง
ตาเบ้งตาเบ้งหยาตาเบ้งตาเบ้งหยาเดี๋ยวผมจัดการตาเบ้งหยา
มันยิงผม แต่แม่งปล่อย มันยิงผมไปแล้วดาวั
ผมต่อยมาเองผมต่อยมาเอง
ดหลังเข้าดาวัดหลังเข้าหลังเข้า
ตาเบ้งจัดการตอนหลัง
ไอ้วัดช่วยมาก่อน มันยิงผมไอ้ดาวัด
ไม่ช่วยอ่ะมันไม่ช่วย
มันก็มันไส้เก๋
มันไม่ช่วยอ่ะ เพื่อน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  ตาเบ้งมันฟันแล้วมันฟันแล้วมัน ตาเบิร์ดมันฟันผมอ่ะ
มันยิงผมเมื่อกี้
ตายไปไอ้เด็กเหี้ย
วีเอสใส่เพื่อนครับวีเอสใส่เพื่อน
เพื่อนเลิฟกูด้วยไง โอ้ยเฮ้ยมันยิง
ไม่เลย
มันยิงผมอีกแล้วมันร้อนจัดแล้ว มันยิงไม่สนใจแล้ว เบิร์ด แต่เบิร์ดต้องพิมพ์ว่า I love you ได้เลย แต่เบิร์ด
อยู่ไหนมันอยู่ไหนพี่ผมเปิดไมค์ใกล้ๆไปดีกว่า
มันอยู่ที่เดิมเดี๋ยวนี้แหละผมโดนยิงเดี๋ยวนี้ เบิร์ดเขาไม่สนอะไรแล้วตอนนี้
เดี๋ยว เปิดไมค์คุยมันดีกว่า
ไฟในหัวกูพุ่งพล่าน
เฮ้ย 6 ทีแล้ว เดี๋ยวนี่ตะวันเดี๋ยวไปแล้ว
ตายตายตาย พันเร็วพันหน่อยพันหน่อยกูต่อยจะตายแล้วกูบอกก่อนแล้วไม่ฆ่ากูต่อยจะตายแล้วตาเบิร์ด ย่อย่อย่อ
Nice.
Nice. Yeah. Thank bro.